สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ครูพอลลี่ไลฟ์ในเพจนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่โชคดีก็จะได้เข้ามาดูเนาะ ใครที่จะได้เป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปก็จะได้เข้ามาดูนั่นเองนะจ๊ะ
กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย
นะคะ วันนี้นะคะกับเคล็ดลับโคตรเด็ดนะคะ ทุกคนจ๋าเสก วี ไอ พี ยังไงให้ได้ในสามวันนะคะ ใครที่เข้ามาดูก็โชคดีหนักมาก ใครที่ ถึงเวลาหมดเวรหมดกรรมก็จะได้เข้ามาดูนะคะ เสกซูเปอร์ วี ไอ พี ให้ได้ในสามวันทำยังไงนะคะซูเปอร์ วี ไอ พี ในที่นี้นะคะ ทุกคนจ๋า คือ ซูเปอร์ วี ไอ พี ในที่นี้คือครูพอลี่ทำ TSW อยู่นะคะ คือครูพอลี่ทำ TSW อยู่นั่นเองเนาะ ก็คือนะคะซูเปอร์ วี ไอ พี คือตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่มี เขาเรียกว่าอะไร ตำแหน่งที่ได้กำไรเยอะที่สุดอะเนาะ ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดและได้กำไรเยอะที่สุดนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งมันเป็นที่ปรารถนาของใครหลายๆคน ที่ได้เข้ามาใน TSW นะคะ เพราะว่า จะเป็นระบบอัจฉริยะระดับโลกนั่นเองนะคะ ใครที่ตัดสินใจรวย ใครที่ใครที่หมดเวรหมดกรรมแล้ว คุณก็จะได้มารู้จักกับ TSW คุณก็จะได้มาเจอกับ TSW ของแม่ครูสตาร์นะคะ แม่ครูสตาร์เขามาจากคนรากหญ้าเข้ามาจากคนจนนะคะ ได้ยินกันหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะคะ ครูพอลลี่คือร้อนวิชานะคะ เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนั่นเองเนาะ ก็ใครที่ได้เข้ามาฟังก็จะโชคดีมากๆ คุณก็หรือว่าใครที่มาย้อนหลัง คุณก็จะโชคดีหนักมากนะจ๊ะ ตลอดไป โอเคนะคะ ครูจะเริ่มเลยนะคะ วันนี้มาบอกเทคนิคมาบอกเคล็ดลับนะ นะคะสำหรับใครคนไหนที่คุณนะคะทำงานออนไลน์อยู่ค้าขายออนไลน์อยู่นะคะ คุณอยากที่จะก้าวเข้ามาในการขายออนไลน์ คุณจะต้องดูให้ดีๆนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะครูพอลลี่ผ่านมาแล้วนะคะ จากก่อนที่จะมาเจอ TSW ก็เจ็บหนักมามากพอสมควรเช่นเดียวกันกับใครหลายๆคนนะคะ ที่ไปตะลอนทัวร์ที่ไปท่องยุทธภพมาเยอะแยะมากมายนะคะ ท่องยุทธภพ ท่องจนหนำใจแล้วล่ะ ท่องจนฉ่ำใจแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะการที่เรานั้นปีนผิดตึกนั่นเองนะคะ การที่เรานั้นปีนผิดตึกนั่นเอง จึงทำให้เรานั้น เจ็บมาเยอะ พี่เจ็บมาเยอะ <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างเนาะหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ใน TSW มีแต่คนที่เจ็บมาเยอะทั้งนั้นค่ะทุกคนแต่บอกได้เลยว่าพอได้เข้ามาใน TSW เสร็จแล้วโอ้โอของจริงมันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โหของจริงมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะของจริงของที่รวยได้จริงของที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงก็คือของแท้ของจริงก็คือ TSW และแม่ครูสิตานั่นเองนะคะสำหรับใครคนไหนที่คุณหมดเวรหมดกรรมแล้วคุณอยากจะเสกสร้างชีวิตใหม่ของคุณคุณก็จะได้มาเจอนะคะบุญเสมอก็ได้เจอกันนะคะ บุญเสมอก็ได้เจอกันนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับใครคนไหนที่ยังไม่หมดเวรหมดกรรมก็ท่องยุทธภพไปก่อนนะจ๊ะ ใครคนไหนที่ยังไม่หมดเวรหมดกรรมก็ ยังแบบว่าผีบังตา <laughs> ยังแบบว่ามองมองเห็นมองเห็นอยู่นะแต่ว่ายังไม่เชื่อใจยังไม่ไว้ใจยังไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไม่หมดเวรหมดกรรมก็ท่องต่อไปนะจ๊ะโอเคนะคะ วันนี้ครูพอลี่มาให้เคล็ดลับเด็ดๆสำหรับใครคนไหนที่คุณอยู่ใน TSW และคุณทำงานขายออนไลน์อยู่เนาะคุณไปดูให้ฉ่ำเลยค่ะคุณไปแหกทางส่องให้ฉ่ำเลยว่าการขายออนไลน์อันไหนที่มันเป็นของแท้ของจริงอันไหนที่มันมี passive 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 income ของแท้นะคะคุณไปแหกทางส่องได้เลยค่ะตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะคะก็ไม่มีใครก็ อันดับที่หนึ่งอัน number one in the world ตอนนี้ก็คือแม่ครูสิตานั่นเองแหละนะคะทุกคนจ๋า ก็คือแม่ครูสิตานั่นเองนั่นแหละนะ และใครที่จะเป็นคนสำเร็จคุณก็จะได้มาเจอและคุณก็จะให้โอกาสตัวคุณเองได้เชื่อได้เรียนรู้ได้ลงมือทำได้เข้ามาอยู่ใน TSW นะคะวันนี้มาบอกครูพอลี่มาบอกเคล็ดลับเด็ดๆเลยนะคะ การที่คุณจะเสกซุปเปอร์ วี ไอ พี ได้ในสามวันคุณจะต้องมีทำยังไงบ้างนะคะทุกคนค่ะทุกคนจ๋าหลากหลายเรื่องราวหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างครูพอลี่ผ่านมาหมดแล้วค่ะ ใน ในออนไลน์ตัวเดิมเนาะ ครูหาค่ะครูหาครูหาว่าเออฉันจะทำยังไงนะทางที่มันจะสำเร็จฉันจะทำยังไงนะบอกได้เลยใครมาเจอคลิปนี้โคตรดีมากๆโชคดีมากๆครูพอลี่พูดจากประสบการณ์จริงที่ทำมาแล้วนะคะ ฉันต้องทำยังไงนะฉันต้องไปเรียนคอนเทนต์ฉันต้องไปเรียนตัดแต่งคลิปวิดีโอฉันต้องไปเรียนยิง ad ฉันต้องไปเรียนเอ่อ สร้างคอนเทนต์ยังไงให้ดูดีให้ให้แบบว่าเตะตาเตะเอ่อ ทุกคนที่มาอ่านโพสต์แล้วสนใจทันทีจะต้องทำยังไงหรือต้องอะไรยังไงนะจะต้องไปเรียนอะไรบ้างนะครูเพอรี่เองบอกได้เลยเมื่อก่อนเป็นคนที่ ไม่ใช่เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนด้วยแล้วก็ณปัจจุบันนี้ด้วยแต่ว่าเราเรียนรู้และพัฒนาได้ไงคะเมื่อก่อนเนาะ บอกได้เลยว่า Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นงูปลาปลาไปงั้นแหละทำอะไรไม่เป็นหรอกไอทีน่ะนะคะ ก็ยังสามารถที่จะสำเร็จได้นะคะทุกคน คุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเก่งทุกเรื่องครูพอลี่เมื่อก่อนคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมายคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมายมากมากเลยว่า เอ๊ะฉันจะต้องทำยังไงนะฉันถึงจะสำเร็จฉันจะต้องทำยังไงนะฉันถึงจะแบบ ก็เรียนรู้มาเยอะแยะมากมายเหมือนกับทุกคนนะคะครูเองเป็นคนที่ไม่ได้เก่งไอทีนะคะครูเป็นคนที่ไม่ได้เก่งไอทีสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้าใครได้เข้ามาคนนั้นโชคดีหนักมากครูเองเป็นคนที่ไม่ได้เก่งไอทีครูจึงคิดเยอะด้วยพื้นฐานเดิมๆของครูอยู่แล้วก็เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนะคะ คิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมาคิดแล้วก็ คิดแล้วก็มา มาอ่าเตะตัดขาตัวเองนะคะคิดแล้วก็มาเตะตัดขาตัวเองว่า เอ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกฉันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นฉันยังไม่ได้ ฉันยังไม่ได้สวยขนาดนั้นฉันยังไม่ได้พูดเก่งขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนจ๋า เหตุผลนานาสาระประการทุกสิ่งทุกอย่างคุณโละทิ้งไปได้เลยถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะคุณตัดทิ้งมันไปได้เลยคุณ cancel มันไปได้เลยนะคะทุกคนจ๋า cancel ไปได้เลยถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณไม่ต้องหาข้ออ้างมาเยอะแยะมากมายเพื่อมาเตะขัดขาตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณจะสำเร็จได้นะคะทุกคนจ๋า วิธีการ วิธีการนะคะ มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอะไรที่มันจะทำให้คุณสำเร็จได้คือวิธีคิดค่ะวิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าใจคุณเชื่อ อันนี้คือเคล็ดลับแล้วนะคะเข้าสู่เคล็ดลับแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะถ้าใจคุณเชื่อนะคะถ้าใจคุณเชื่อว่ากูจะสำเร็จได้ จิตใต้สำนึกมันจะมาหาไปหามาให้คุณว่าคุณจะต้องดำเนินการแบบไหน คุณจะต้องทำอะไรบ้างคุณถึงจะสำเร็จแน่นอนที่สุดละเรียนรู้และลงมือทำเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนานั่นคือพื้นฐานที่คนสำเร็จต้องทำนั่นคือพื้นฐานที่คนสำเร็จจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้คุณก็ย่ำอยู่กับที่นะคะเรียนรู้และลงมือทำ แน่นอนที่สุดพื้นฐานเราได้ใจเราต้องได้ด้วย ถ้าคุณได้พื้นฐานพื้นฐานคุณเป๊ะทุกอย่างเลย พื้นฐานคุณโพสต์ดีมากเลยคุณ action ดีมากเลยคุณ take action ดีมากเลยคุณ take action เก่งมากๆเลย แต่ความคิดคุณไม่ได้ความคิดของคุณใจมันยังคูของคุณมันยังปลาซิวอยู่ปลาสร้อยอยู่ใจมันยังกระจอกอยู่ใจมันยังไม่ได้ขยายใหญ่ ที่จะเป็นผู้นำที่จะเป็นคนที่จะสำเร็จเพื่อ เพื่ออะไรคะเพื่อตัวเราเองและเพื่อครอบครัวของเรา เนาะวันนี้ถ้าคุณแบบว่าคุณก็จะต้องกลับมาย้อนถามตัวเองอยู่ดีนะคะว่าคุณเอาจริงกับมันหรือยังคุณอยากจะสำเร็จจริงหรือเปล่ากลับมาย้อนถามตัวเองว่าครอบครัว ชีวิตเราดีพอหรือยังชีวิตของเรามันเป็นอย่างชีวิตที่เราต้องการปรารถนาต้องการหรือยังถ้ามันยังไม่ใช่ ตัดสินใจว่าไปเลยว่ากูจะเอาชีวิตใหม่ ตัดสินใจไปเลยว่าฉันจะเอาชีวิตใหม่ฉันจะเอาชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยฉันอยากจะไปไหนก็ได้ไปฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ทำฉันอยากจะพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวไหนก็ได้พาไปอยากจะพาลูกได้เรียนสูงๆอยากจะพาลูกได้มีอะไรที่เราอยากจะมีเราก็จะได้มีครูพอลี่ตัดสินใจเลยค่ะ นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณได้โชคดีได้เข้ามาฟัง แน่นอนที่สุดว่าอันนี้มันจะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ของครูเพอรี่นะ นะคะเพราะว่าครูพูดจากหัวใจจากสิ่งที่ครูทำมาล้วนๆเลยนะคะจากสิ่งที่ครูตั้งใจเสกสร้างเลย ใครที่ได้เป็นกัลยาณมิตรกันใครที่จะเป็นคนสำเร็จคุณก็จะได้มาฟังอยู่แล้วนะคะ ครูพลีตัดสินใจเลยค่ะว่า ชีวิตฉันเนาะชีวิตเราตอนเป็นเด็กเราไม่ได้เราไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วค่ะเราไม่มีเงินไม่มีทองที่จะไปโรงเรียนด้วยซ้ำเนาะ ครูตัดสินใจครูนึกถึงวัยเด็กของครูที่มันลำบาก ครูคิดเสมอว่าครูจะไม่ได้จะไม่ทำให้ลูกของครูเป็นเหมือนครูตอนเป็นเด็ก มันเหมือนมีปมด้อยนะคะทุกคน <laughs> มันเหมือนมีปมด้อยที่ว่าฉันอยากจะกินอะไรฉันก็ไม่ได้กินฉันมองคนอื่นเขาซื้อโน่นซื้อนั่นซื้อนี่ฉันก็ไม่ได้ซื้อ ดังนั้นคือครูนะคะครูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครูเลี้ยงลูกมาคนเดียวนะคะแต่โชคดีตรงที่ว่ามีพ่อแม่ดูให้นะคะแต่ตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว นั่นมันก็ทำให้ครูแบบว่า คือครูก็ภูมิใจในตัวเองที่ครูได้เลี้ยงดูเขามาตลอดนะคะ ดังนั้นคือมันโคตรง่ายมากๆเลย สิ่งที่คนสำเร็จจะมีก็คือคุณจะต้องมีจุดเจ็บหรือไม่ก็คือคุณจะต้องมีแรงบันดาลใจแรงที่มันเสกจะเสกสร้างชีวิตของคุณได้ครูพอลี่เอาลูกมาเป็นนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจว่าฉันจะต้องทำให้ลูกของฉันชีวิตลูกของฉันจะต้องดีกว่านี้ชีวิตลูกของฉันจะต้องได้เรียนที่สูงๆในที่ที่เขาอยากจะเรียนนะคะ เนี่ยแหละนะคะมันคือเคล็ดลับมันคือความสำเร็จจิตใจคุณมุ่งมั่นค่ะคุณมุ่งมั่นที่คุณจะเอาคุณมุ่งมั่นที่คุณจะสำเร็จคุณมุ่งมั่นที่คุณจะเสกสร้างซูเปอร์ วี ไอ พี ครูพลีมุ่งมั่น เขียนนะคะเขียน เขียน Post-it แปะเอาไว้ฉันได้ปิดซูเปอร์ วี ไอ พี เรียบร้อยแล้ว และใจอยู่ตรงไหนคะทุกการกระทำทุกการลงมือทำทุกหัวใจทุกย่างก้าวแม้กระทั่งการเดินการกินการนอนหรือการอะไรก็แล้วแต่ คิดเสมอว่าฉันได้มันแล้วเรียบร้อยฉันได้รับมันแล้วเรียบร้อยนะคะคุณจะต้องอยู่กับมันตลอดเวลาคุณจะต้องเห็นทุกครั้งที่คุณ ไม่เผลอไม่เผลอเลอนะคะไม่เผลอเลอออกนอกลู่เส้นทางออกนอกทางเดินทางวิ่งของเรายืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งคิดบวกเสมอเสมอ และคิดเสมอว่าฉันได้ปิดมันแล้วเรียบร้อย ถ้าใจเรามันขยายใหญ่อะค่ะถ้าใจเรามันขยายว่าเราจะเอาอะ ก็เหมือนกระถางอะค่ะทุกคนถ้าเราใจเรามันขยายว่าเราจะเอาฉันจะเอานะคะครูพลีขยายใจว่าครูจะเอาครูจะปิดก่อนก่อนวันที่จะเข้า สัมมนานะคะ ก่อนวันที่จะเข้าสัมมนาภายในสามวันเนี้ย ฉันจะเข้าฉันจะได้ต้องได้ปิดซูเปอร์ วี ไอ พี และแล้วครูก็ได้ปิดมันจริงๆค่ะในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่านะคะทุกการลงมือทำทุกการลงมือทำทุกความเชื่อของเรามันเป็นไปได้เสมอคุณบอกตัวคุณเองไปเลยว่าทุกการลงมือทำมันไม่เคยสูญเปล่า คุณจิตใจของคุณอยู่กับมันจิตใจของคุณเห็นภาพไปแล้วเรียบร้อยจิตใจของคุณ คิดไปเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างคุณจะเอาอะไรบ้างถ้าคุณมีหนี้มีสินคุณเห็นภาพว่าคุณไปปลดหนี้ปลดสินเรียบร้อยแล้วนะคะ และครูเพอรี่เองเห็นภาพเรียบร้อยแล้วว่าครูได้มีป้าย ห้องนะคะส่งเข้ามาว่าซูเปอร์ วี ไอ พี ยินดีต้อนรับซูเปอร์ วี ไอ พี คนใหม่นนนั่นนี่ครูเพอรี่คือเห็นภาพไปแล้วเรียบร้อยนะคะดังนั้นคือถ้าใจเราถึงค่ะทุกคนถ้าใจเราถึงอะไรอะไรมันก็คว้ามาได้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าวันนี้ใจคุณใจคุณยังไม่ได้ตัดสินใจจริงหรือเปล่าคุณถามตัวคุณเองว่าคุณได้ตัดสินใจจริงๆหรือเปล่านะคะถ้าคุณยังคงอ่อนข้อต่อจักรวาล ทุกคนค่ะฝันเล็กฝันใหญ่จักรวาลทำงานเท่ากันไม่อ่อนข้อต่อจักรวาลนะคะกำหนดไปเลยว่าคุณจะเอาเมื่อไหร่กำหนดระยะเวลาครูเพอรี่กำหนดระยะเวลาว่าภายในสามวันเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์นะคะจันทร์อังคารพุธครูเพอรี่ก็ได้ปิดจริงๆนะคะขยายใจไปเลยว่าคุณจะเอามันคุณจะคว้ามันนะคะ ถ้าใจคุณไม่ขยายคุณอ่อนข้อต่อจักรวาลมันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนจักรวาลก็จะไปเรื่อยๆเหมือนกันจะไปเรื่อยๆตามหัวใจของเรานั่นแหละถ้าเรายังคงอ่อนข้อให้มันนะคะถ้าเรายังคงไม่ได้กำหนดระยะเวลาคุณก็จะไม่ได้มันดังนั้นคุณกำหนดไปเลยค่ะไม่สนกับทางมาทางไปไม่สนว่ามันจะมาจากไหนนะคะครูพอลี่เองคือแบบ ได้ได้ได้ความรู้ได้ได้ปลดล็อกตัวเองตรงนี้ตรงที่ว่าเออหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเรียนรู้มามันทำให้เอ้ย มันก็หลายครั้งแล้วนะที่เราคิดว่าเราจะเอามันได้อะแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะครูพอลี่จึงจับจุดของตัวเองตรงนั้นมานะคะและครูเองก็เลยได้ลงมือทำมันและ บอกไปเลยว่าฉันจะเอาฉันจะเอาเห็นภาพตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะปิดซูเปอร์ วี พี เรียบร้อยแล้วในวันก่อนวันเข้าประชุมและมันก็เป็นไปตามนั้นง่ายๆสบายๆนะจ๊ะคลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ <laughs> เพราะว่าต่อจากนี้ไปนะคะชีวิตครูพลีจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคนจะดังนั้นนะคะคุณตัดสินใจจริงหรือยังกลับไปถามตัวคุณเองว่าคุณจะเอาจริงหรือยังคุณตัดสินใจจริงหรือยังว่าคุณ จะเป็นคนที่มีชีวิตใหม่คุณจะเป็นมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาลวันนี้อย่าอ่อนข้อต่อจักรวาลตัดสินใจไปเลยกำหนดระยะเวลาไปเลยว่าคุณจะเอาเมื่อไหร่นะคะถ้าเราไม่กำหนดระยะเวลามันก็จะไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ดังนั้นเจาะจงไปเลยเจาะจงเสร็จและวางใจด้วยและเชื่อใจด้วยนะคะวางใจและเชื่อใจด้วยว่าฉันได้มันมาแล้วเรียบร้อยคุณแบบว่าชุ่มฉ่ำไปแล้วคุณแบบอิ่มอิ่มใจไปแล้วเรียบร้อยอิ่มฟูไปแล้วเรียบร้อยว่าคุณได้มาแล้วเรียบร้อยไม่สนว่าไม่มีเสียงเล็กเสียงน้อยค่ะตัดเสียงเล็กเสียงน้อยออกไปถ้าเสียงเล็กเสียงน้อยเข้ามาคุณบอกมันไปเลยว่าให้มันเงียบซะ เพราะเสียงของเธอมาฉุดรั้งฉันหลายครั้งแล้วฉันจะสำเร็จหลายครั้งแล้วแต่ฉันไม่สำเร็จสักทีนะคะเพราะเสียงเล็กเสียงน้อยของเราก็คือต้นเหตุเหมือนกันตัดมันออกไปทุกเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณคิดว่าคุณจะสำเร็จทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมออยู่แล้วค่ะถ้าใจเราจะเอามันทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมออยู่ที่ว่าเราตัดสินใจที่จะเอามันจริงๆหรือเปล่านะจ๊ะง่ายๆสบายๆนะคะตัดสินใจไปเลยนะคะว่าคุณจะสำเร็จนะจ๊ะทุกคนค่ะโคตรง่ายโคตรสบายนะเห็นภาพสม่ำเสมอเห็นภาพตลอดเวลาเลยว่าคุณได้เป็นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นมาแล้วเรียบร้อยได้อยู่ตรงนั้นเรียบร้อยได้อยู่งานนั้นๆเรียบร้อย และได้ใส่ชุดสวยๆเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่คุณอยากจะเป็นคุณเสกสร้างได้ในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นอะไรคุณเป็นมันได้ทั้งหมดเลยค่ะชีวิตของเราเสกสร้างได้นะคะทุกคนจ๋าดังนั้นมาเสกสร้างชีวิตกันนะคะไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วใช้เวรใช้กรรม no นะคะไม่ใช่นะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคือชีวิตของเรามันเสกสร้างได้อยู่ที่ว่าวันนี้คุณตัดสินใจหรือยังว่าคุณจะ มีชีวิตใหม่ที่ไฉไลเป็นมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาลมีมามีชีวิตที่ขาขึ้นตลอดกาลจะกลับมา จำไม่ได้แล้วว่าชีวิตเดิมเป็นยังไงนะคะทุกคนจ๋ามาเสกสร้างชีวิตไปด้วยกันง่ายๆสบายๆนะใครที่เข้ามาตามย้อนดูทีหลังคุณก็เอาไปใช้ได้นะคะเคล็ดลับนี้นะคะบอกได้เลยว่าครูพลีคือแบบสั่นสะเทือนมากๆนะที่ได้มาแบ่งปันทุกคนนะคะวันนี้ให้จากหัวใจที่แท้จริงนะคะใครได้เข้ามาดูก็โชคดีหนักมากวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟยูทุกคนเลย